เส้นทางเริ่มจากปั๊มปอตอทวังจันทร์ ใช้ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลครับ จะวนขึ้นเขาไปเรื่อยๆ แล้วผ่านจุดชมวิวต่างๆ ขึ้นสู่ยอดเขาตาเหมียน จากนั้นจะมีเส้นทาง กลับอีกทางหนึ่ง แทบจะเป็นวงกลมครับ ทางนี้ขับขี่สนุก โดยรวมแล้วถือว่าเป็นทางท่องเที่ยวที่มีความยากระดับหนึ่งครับ อยากให้เพื่อนๆมา โดนกันที่นี่ เส้นทางสนุกมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ปตท
ปตทวังจันทร์นะครับ
โอเค
วันนี้เราจะมาขี่ขึ้นเขาตาเหมียน
มา อ่ะฮะ
ลายน้ำตก ธรรมรสนะครับ
อือฮึ
อ่า เส้นทางวันนี้ เดี๋ยวจะทำการรีวิวเส้นทางให้
วันนี้ ครับ
ครับ เป็นเส้นทางที่สวยงามมากครับ
แล้วก็วันนี้มากี่คนครับเนี่ย
มาสามคนครับ
อ่า นี่ครับ
เลดี้กุ๊กไก่ครับ แชมป์สายดัน
โอ้โห
โอ
หลบไปครั้บ หลบไปเลยนะฮะนี่ครับ
ย ครับผมแพรครับ เสือเมืองนนท์ครับ
ครับ
แพรเสือเมืองนนท์
แล้วก็ ผมเองครับ บอย นายกบอย
บอย
โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เส้นทาง น้องกุ๊กไก่ครับ ขี่เจ้าสองสามศูนย์นะครับ ส่วนผมขี่เจ้าสี่ห้าศูนย์นี้นะฮะ แล้วก็คุณแพรครับ สามร้อย ที พี ไอ มา ไปครับ ออกเดินทางได้ โก้
นี่ถึงเส้นทางเข้าแล้วครับ
สองฟ้า
ฝั่งสีฟ้า เส้นทางที่นี่จะเป็น เลาะสันเขานะครับ อันนี้คือเข้าทาง น้ำตกธรรมรสนะครับ นี่เป็นเลาะสันเขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เส้นทางสวยงามครับนี่ ครับ มันเหมือนเราเข้ามาอยู่ในป่าเลาะขึ้นไปเขาตะเหมียนนะครับ
จุดพักแล้วนะครับ ระหว่างทาง
พักพักแดกเลยครับ
แดกสาหร่ายที่ที่หิวน้ำนะครับ
มันคือ Enduro แดกไปเรื่อยครับ
อ่า
แดกไปเรื่อยอ่ะ
นี่ครับ
นี่ก็แอบแฝงโฆษณาหน่อยครับใครเอ่อเถ้าแก่น้อยเป็นสปอนเซอร์ก็เข้าช่องมาได้นะครับ
โอ้โห โอเคครับผม ช่วงนี้เป็นช่วง Enduro มั่วไปเรื่อยนะครับ นี่ฮะ กินให้หิวน้ำเข้าไปอีกครับ
นี่แดกยังไงครับติดหมวก
<laughs>
เนี่ย โอ้โห พูดก่อน
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ ตอนนี้ยังยังแค่ระหว่างทางเท่านั้นนะฮะ ยังไม่ถึงจุดหมายของเรา วันนี้จะไปที่จุดหมายของเราคืออะไรครับ
ยอดเขาตะเหมียน
ยอดเขาตาเหมียนนะฮะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่เป็นจุดถ่ายรูปคือ
มีเบียร์เย็นๆนะครับมีเบียร์เย็นๆขาย
หินใหญ่ มีจุดหินใหญ่นะฮะ มันจะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง วิวสวยๆนะครับ นี่นะฮะ กุ๊กไก่ แดกไม่หยุดนะฮะ แล้วก็ เจ้าเสียเอฟ นั่นนี่ครับ เค ที เอ็ม อืม ดูวิว ดูวิว เดี๋ยวรกๆเนี่ยครับ เขียวๆนะฮะ นี่นี่นี่ขนาดเป็นช่วงแล้งแล้วนะ ที่ยังเขียวอยู่
วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะลมเย็นๆ
ลมเย็นๆ โอเค ดูกันต่อ
นี่ครับเส้นทาง ขี่ก็จะเป็นทางเรียบผสมหินนะครับ หินเป็นก้อนๆแบบนี้ครับ จะมีหินเยอะหินน้อยจะมีข้างหน้าจะมีเป็นเนินใหญ่เขาเรียกสามเนินน้ำตกธรรมรสครับ อันนี้เพิ่งจะเข้าเส้นทางมา ขี่สนุกครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่จะมีช่วงร้อนบางช่วง ช่วงร้อนแล้วเข้ามาในป่าครับ เป็นสไตล์ท่องเที่ยว คือ ขี่สนุกด้วยมีความยากระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าง่ายชิวๆฮะ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงเนินที่หนึ่งแล้วครับ เนินที่หนึ่ง เป็นทางขึ้นครับจะเป็นหินทั้งนั้นเลยครับ ครับบอยสี่ห้าศูนย์ครับ สอบทาง โอ้โอ้โอ้ขูดแล้วครับขูดแล้วครับ นี่ครับเนินที่หนึ่งน้ำตกธรรมรสนะครับ ก็จะเป็นหินทั่วไปครับ เส้นทางมันจะ เป็นแนวขึ้นมาแล้วก็เป็นร่องครับ ขี่สนุกครับมัน นี่ครับ หินมีลายให้เลือกนะครับลายขวาหรือลายซ้าย ที่ผมมาลายขวาเมื่อกี้เขาไปลายซ้ายหมดเลย เราเลือกผิดปะวะ <laughs> นี่ครับหินครับหินลูกๆครับ เส้นทางประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อที่เนินสองครับ ครับเรามาถึงเนินที่สองครับ จะเป็นหินล้วนๆนะก้อนๆใหญ่ๆครับแล้วขึ้นชันครับ นี่ครับขึ้นไปนู่น ทางจะเป็นหินตลอดครับ ที่นี่หินเยอะมากครับ สำหรับใครที่ชอบหินก็มาโดนกันได้นะครับ นี่ครับเรามาถึงเนิน เนินสามครับ ของลายน้ำตกธรรมรสเขาตาเหมียนครับ จะเป็น ร่องครับแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เส้นทางก็ไม่ได้ยาวมากแต่ก็สนุกครับ เดี๋ยวผมพาดู นี่ครับเส้นทางมันจะเป็นหินครับต้องเลือกลายซ้ายหรือลายขวาครับ นี่ถ้ามาเลือกลายขวานี่มันจะมี หินแง่งนี้ครับ มันเป็นชันครับต้องชนเท่านั้น อุ้ยอุ้ย ชนขึ้นนะครับยกล้อหน้าต้องยกแน่นอนครับ นี่ครับ ทางก็ไม่ได้โหดร้ายสักเท่าไหร่ แต่ก็ได้เหงื่อครับ นี่ครับขึ้นตามร่องมา จะเจอหินชันอีกครับ สามสี่เนินเนี่ยมันติดกันหมดเลย เป็นทางขึ้นยาวๆมา นี่ครับร่องครับเล็กอยู่ นะครับ เป็นร่องไต่ขึ้นไปครับ นี่ครับเดี๋ยว กำลังตามมา ตอนนี้ดีลมดีมากครับอากาศเย็น ที่นี่มันจะไม่ค่อยร้อนครับ แต่เหนื่อยครับ เหนื่อยธรรมดาเหมือนกัน มาดักรอครับ ดักรอถ่ายนี่ครับโอ้โหล่อง ใกล้มาแล้ว ชมบรรยากาศครับขึ้นข้างบน ล่อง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  มาแล้วครับ น้องกุ๊กไก่ครับน้องกุ๊กไก่นี่ lady นะครับ ทางนี้ lady ก็มาได้ครับแต่ lady ก็ต้องเป็นนิดนึงช่วยตัวเองรอด เอาตัวเองเอาตัวตัวรอดได้ครับ มาแล้วครับโอ้ยยกล้อมันเลย ต่อเนื่องเลยสวยงามมาก โอ้ ครับ ทักษะครับทักษะไม่ธรรมดาครับ โอ้ ครับ ล้มแล้ว นี่ครับ ยังเหลือ อ่าอันนี้เป็น ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล นะครับโอ้โห โชว์ไปก่อนเลยครับโชว์โชว์ โชว์การล้มที่ถูกวิธีนะครับนี่วิธียกรถครับเหนียวแฮนด์ ขึ้นมาครับปึ๊บ เป็นการเป็นการโชว์ทักษะการยกรถเฉยๆครับไม่ได้ล้มจริงครับอ่า ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ อาร์ แอล ครับ คันนี้ได้ถูก modify มาแล้วครับ ทั้งกล่องทั้งท่อไอดีท่อไอเสีย ขับขี่โดยจานบอยครับโอ้ยยกล้อมาแล้วครับ ครับเทคสองครับ วิ่งโอ้ย วิ่งยกมาเลยครับ โอ้โหด้วยความแรงของมันครับ โอ้ยกเป็นว่าเล่นครับ โอ้ไปได้สบายครับ เส้นทางนี้สี่ห้าศูนย์ก็ไม่ย่อท้อครับ ตับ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 เนี่ยครับโอ้รอดไปได้ เส้นทาง กำลังดีครับมีตึงๆให้เล่นตลอด วิวก็สวยครับ ตามทางก็จะมีต้นไม้ให้ลอดครับทางสนุก
เครื่องดับเลย สองศูนย์ดับเลย ไม่มีใครมาช่วยเลย หนักก็หนัก
เลยจุดสามเนินมาก็จะมีเนินให้เล่นสนุกอีกเนินครับ เขาเรียกว่าเนินดินสไลด์ครับ ก็พอสนุกพอประมาณครับ ถ้ามาหน้าฝนเนินนี้ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันครับ ผมเคยมาติดอยู่นานมาก สองชั่วโมง ตรงจุดนี้คือจุดชมวิวลานหินใหญ่ครับ วิวพาโนรามามากนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทุกคนควรจะแวะเลยครับ เพราะว่าวิวสวยมาก สามารถเอารถขึ้นไปจอดบนหินข้างบนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปจะได้รูปสวยมากตรงนี้ ตอนผมมาครั้งแรกก็ อ่า มีพี่ๆแนะนำว่ายังไงก็ต้องเข้ามาจุดนี้ให้ได้ครับ จากลานหินใหญ่เราก็ได้มุ่งหน้าขึ้นสู่ยอดเขาตาเหมียน เส้นทางจะเป็นลักษณะ single track และ double track สลับกันนะครับ มีหินเยอะมาก สามารถขับขี่ อ่า ที่มีความเร็วได้ แต่ว่าลูดหินไปเรื่อยๆ สนุกครับ มีการแบบว่าชิงลายกันอะไรได้เลยครับ จุดนี้ขับขี่สนุก ไม่นานเราก็ถึงยอดเขาตาเหมียน
ขึ้นมาก็เจอหินเหมือนเดิม
นี่บราซิลครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าวิวสวยมาก แถมมีตาเหมียนขายของด้วยครับ สามารถหาเบียร์เย็นหรือว่าโค้กเย็นๆกินได้สบายเลยครับ เราขึ้นมาถึง ยอดเขาตาเหมียนแล้วนะครับ บรรยากาศยอดมากครับ อากาศยอดเขาหน้าหนาว นี่ลมหนาวมา วิวมันจะเป็นหมอกๆนะครับ ลมหนาวกำลังเข้า ที่นี่ จุดเด่นนะครับ มันจะมี ของกินครับ ของกินครับ สามารถแคมปิ้งข้างบนได้เลยครับ
นี่ครับมาดูครับ
นี่ครับ
เราจะเป็นมาม่ามาทำทรงเครื่องครับมีปูอัดชีส
โอ
แล้วก็มีไข่ลวกออนเซ็นนะครับ
้ย นี่มันอะไรเนี่ยครับ
แล้วนี่ครับมีไส้กรอก
โอ้โห
หนังกรอบ
เราได้เตรียมมาจาก
นี่ฮะ
ปั๊ม
นี่
ที่เราจอดรถครับ นี่ครับ
ดื่ม
สู้โชว์ก่อน นี่โอ้ย น้ำแข็งไว้เย็นๆ โอ้ยสำหรับสายสายเมาครับสายเมาเย็นๆ โอ้ยนี่ครับ ที่นี่ปลอดภัยไร้โควิดครับเพราะเราไม่จับเงินนะครับเราโอนนะครับ นี่ครับนี่ครับเจ้าของที่ครับ ตาเหมียนครับ เจ้าของภูเขาครับเจ้าของภูเขาอันนี้ครับเขาได้ซื้อไว้ตอนที่ไปบราซิลครับ เลยไป เอาธงบราซิลมาติดไว้ครับ ตาเขาได้ซื้อไว้ ตอนนี้กำลังจะโดนรัฐยึดคืนแล้ว เอาเดี๋ยวขอขอชิมเราขอชิมก่อน หลังจากที่แวะกินอะไรอิ่มกันแล้วนะครับ เราก็มีเส้นทางให้วิ่งต่อ โดยที่ว่าเราจะวิ่งลงทางที่มาแล้วก็ขึ้นกลับไปขึ้นทางด้านเขาเรียกว่า ป่าไผ่นะครับ จะเป็นทางขึ้นมายอดเขาตาเหมียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เส้นทางจะเป็นสูงชัน จากนั้นก็ยังสามารถลงทางกลางได้ เขาเรียกทางกลาง เพราะว่าขึ้นเส้นทางที่ขึ้นมาบนยอดเขาตาเหมียนเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสามทางนะครับ ขึ้นลง ขึ้นลงให้ครบทุกทางครับ แล้วค่อยกลับประมาณนั้น ทั้งหมดเส้นทางในวันนี้นะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มเดินทางกลับครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ